สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC Big Survey ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมาทำ คลิปเกี่ยวกับรีวิวพระนะครับ รุ่นโชคดี3นะครับผม โชคดี3มาแบบห่วงนะครับ แบบ หลังหมูป่านะครับ รุ่นนี้ นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จัดสร้างไม่ได้มากนะครับจัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างน้อยนะครับแล้วก็ รุ่นนี้เป็น โชคดี3ที่รุ่นปิดท้ายนะครับปิดตำนานของโชคดีนะครับ ก่อนหน้านี้มี โชคดี1กับโชคดี2ไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นโชคดี3ก็ เดือน2-3 เดือนที่ผ่านมาเองนะครับผม ก็จัดสร้างปีนี้นะครับปี64นะครับ นี่นะครับ เหรียญโชคดี3ครับ หลวงพ่อพัดนะครับ โชคดี3หลวงพ่อพัดปุญญากโมครับ วัดห้วยด้วนจังหวัด นครสวรรค์นะครับผม เหรียญโชคดี3ครับจัดสร้างปี 2564 นะครับปีนี้นะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ปิดตำนานแล้วนะครับผม ปิดตำนานโชคดี3โชคดี3นะครับ โชคดีทวีทรัพย์นะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับที่ทีมงาน กิมเจ็กไซนะครับ ทีมงานของกิมเจ็กไซเป็นคนจัดสร้างนะครับ ก็มี2พิมพ์นะครับผม พิมพ์หนึ่งไม่มีห่วงแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งแบบนี้นะครับแบบมีห่วงนะครับ ก็แบบมีห่วงนี่ก็จะ หายากหน่อยนะครับนะมีน้อยนะครับ มีห่วงนี่มีน้อยนะครับ ส่วนมากจะไม่มีห่วงนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ก็จะเป็นหลัง เป็นหลังช้างนะครับช้างศึกนะครับ อันนี้เป็นมีห่วงนี่คือแบบเหรียญหมูป่านะครับหลังหมูป่านะครับผม ก็ รุ่นนี้นี่ปิดตำนานแล้วครับผมนะสร้างรุ่นสุดท้ายแล้วของโชคดี3นะครับ ใครมีที่ จับจองไว้ได้นะครับก็ เช่าหาไว้นะครับ นะที่มีคนปล่อยนะครับผม รุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับนะรุ่นนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าค่าปลอมก็ยากมากครับเพราะว่าเป็นงานที่ว่า ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ งานพุทธศิลป์ค่อนข้างละเอียดนะครับ นะ ค่อนข้างละเอียดเลยครับนะไม่ว่าจะเป็น ข้างหน้าเหรียญหลังเหรียญนะครับ คือเอาเป็นว่าปลอมยากมากนะครับรุ่นนี้นะครับ นะ รุ่นสุดท้ายของ โชคดี3นะครับผม นะปิดตำนานแล้วนะครับ รุ่นนี้ออกปี64ครับ ก็ถ้าเป็นกล่องขาวรุ่นเนื้อนี่ก็ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ราคานะครับ ตอนออกใหม่ๆนะครับผม นะกล่องแดงรุ่นเนื้อก็อย่างต่ำก็800นะครับพี่ๆนะ อย่างต่ำก็800นะครับ นะรุ่นนี้กระแสร้อนแรงมากนะครับโชคดี3นะครับ จะมี2พิมพ์นะครับผมพิมพ์หมูป่ากับพิมพ์ช้างศึกนะครับ รุ่นอันนี้ก็กล่องสีแดงนี่ก็รุ่นเนื้อมานี่ก็800แล้วครับพี่นะ บางที่นี่เป็นไปถึง 1,000 นะครับนะ แล้วแต่บางที่ที่เขา จะ ปล่อยนะครับ ราคา แต่ว่าต่ำสุดนี่800นะครับผม ตอนออกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป1,400 1,500อย่างเงี้ยมีห่วงอย่างนี้นะครับ นะเหรียญนี้เป็นอาปาก้านะครับผม อาปาก้าลงยาพื้นสีน้ำเงินนะครับลงยาขอบเขียวนะครับลงยาจีวรนะครับ เนี่ยสวยมากครับเหรียญนี้ เนี่ยลงยาพื้น คุยพื้นน้ำเงินนะครับผม ลงยาคุยพื้นนะครับสวยครับพี่ เหรียญจริงสวยมากนะครับนี่ดูผ่านกล้องนะครับ นี่ครับ เหรียญนี่ฉ่ำมากนะครับ ฉ่ำมาก อันนี้ไม่ต้องส่องกล้องเลยนะครับแบบนี้เห็นชัดเจนนะครับเหรียญหลวงพ่อ เป็นหนึ่งรุ่นเลยที่ว่า เป็นงานที่งานฝีมือจริงๆนะครับ ตั้งใจสร้างจริงๆนะครับ สำหรับโชคดี3นะครับ ปากก้าด้วยครับนะมีห่วงนะครับเหรียญนี้ เขียนว่า คงกระพันชาตรีนะครับ โชคทวีทรัพย์นะครับผม หัวรหัสโค้ดครับผม เนี่ยเบิ้ลเลยครับ55นะครับผม โอ้เลขรหัสโค้ดสิริมงคลครับดีมากเลยครับ55นะครับ หมูป่าครับสวยมากครับ เหรียญ ใส่กรอบครับพี่ๆนะ รุ่นนี้ ไม่ต่ำตอนนี้ก็ล่าสุดก็คงไม่ต่ำกว่า 1,300 นะพี่ 1,300 ถึง 1,500 นะครับที่เขาปิดกันตอนนี้นะครับ นะ แบบว่าไม่มีรุ่นเนื้อแล้วนะครับตอนนี้ นะ คือเห็นเป็นองค์แบบนี้เลยนะครับ ลงยาพื้นสวยมากเลยครับ ใครที่ได้ลุ้นเนื้อแล้วก็ได้แบบนี้ไปนะครับถือว่าคุ้มนะครับท่วมเลยครับนะ เหรียญเดียวนี่ท่วมเลยนะครับแล้วรหัสโค้ดนะครับ รหัสโค้ด55นะครับผมตอง5นะครับ เปลี่ยนหน้าปากกานะครับ นี่ครับ ใครได้ไปก็ท่วมนะครับผม เหรียญนี้ ปิดตำนานนะครับผมปิดตำนานรุ่นสุดท้ายของโชคดีนะครับ บางท่านนี่เก็บตั้ง10 กว่าเหรียญนะครับผมเก็บเยอะมากนะครับทั้งมีห่วงไม่มีห่วงนะครับ เก็บเล่นไกลกัน10 กว่าเหรียญเลยนะครับ เก็บกันเยอะมากนะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับ ดูยังไงก็สวยครับนะ ดูยังไงก็สวยมากครับเหรียญนี้ ที่จริงเขาลงยาทุกเหรียญนะครับผมดูแล้วก็คือสวยๆทั้งนั้นครับแต่ละเหรียญนะไม่ว่าจะมีห่วงไม่มีห่วงก็ตามนะครับ ก็สวยนะครับสวยทุกเหรียญนะครับผม นี่มาดู ตลับเขานะครับแค่ตลับนี่ก็แค่ หรูแล้วครับนะ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ สีแดงเลยครับ ตลับก็ยังดูแบบว่า ยังดูสวยแล้วดูหรูแล้วครับนะ ไม่เป็นเอกลักษณ์เลยครับตลับพระเรียนรุ่นนี้นะฮะ ตลับใหญ่ครับนะตลับใหญ่แล้วก็สีแดง ข้างหน้าก็เป็นเนี่ยครับตัวหนังสือก็จะออกเป็น ทองทองเหลืองๆนะครับผม นะ เขียนว่าโชคดี3นะครับ ตลับใหญ่ครับ ผู้สร้างนี่ตั้งใจทำมากนะตั้งใจสร้างมากนะครับผมเพื่อถวายหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็นำเงินไป สมทบทุนนะครับสร้าง อะไรหลายๆอย่างนะครับผม ตรงนี้ ก็ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมกับเหรียญโชคดี3นะครับ นะ โชคดี3 โชคทวีทรัพย์นะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวมาเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอารุ่นไหนมา รีวิวอีกนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับพอดีว่า รุ่นนี้ไปปิดมานะครับผม นะเจริญพร2นะครับ รุ่นนี้ล่าสุดเลยครับก็ ของมาถึงนะครับ พามาถึงประมาณสัก1วันแล้วครับนะแต่ว่าเพิ่งมารีวิวนะครับเพราะว่าผมปิดมาเหรียญเดียวนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับรุ่นนี้ นะครับผม มาดูกันเลยครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ปิดมาล่าสุดเลยครับนะ ทองแดงนะครับแบบครึ่งองค์นะครับผม องค์ทองแดงครึ่งองค์นะครับ รหัสโค้ดก็ 323 325นะครับ32375นะครับผม รุ่นนี้ก็สร้างเยอะนะครับสร้างเยอะ นะครับเยอะมากครับดูจากเลขโค้ดก็รู้แล้วครับรุ่นนี้เพราะว่าหลวงพ่อสมทบทุนนะครับสร้าง โรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับแล้วก็ สร้างโบสถ์วิหารนะครับแล้วก็ซื้อที่นะครับ เพื่อที่จะสร้างวัดนะครับ สมทบทุนหลายที่นะครับผมแล้วก็ร่วมกับหลวงพ่อทำบุญนะครับ ใช้เงินพอเยอะพอสมควรนะครับสร้างโรงพยาบาลนะครับก็ สร้างพระก็ต้องรุ่นนี้ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะ ของคุณป๋องนะครับป๋องสุพรรณ อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอราชันพันล้านนะครับไป ราชาพยัคฆ์นะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับแล้วก็เจริญพรกลางนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ล่าสุดนี่ก็เป็นเหรียญนี้อยู่นะครับเจริญพร2นะครับเพิ่งออกนะครับเพิ่งออกเลย เดี๋ยวปลุกเสก ต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับนะ วันที่ จำไม่ผิดวันที่8นะครับนะประมาณนี้ครับที่8ที่9ประมาณนี้ครับนะ พอปลุกเสกแล้วก็เอาออกมาเลยนะ แบ่งให้เช่าหาบูชากันเลยนะครับผม นะรุ่นนี้นี่ผมก็ปิดมา เหรียญล่าสุดเลยครับนะ แบบครึ่งองค์นะครับเจริญพร2นะครับ มาได้หลายเหรียญอยู่นะครับผม เหรียญนี้ก็ ขอเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนครับผม โอเคครับผมก็ขอปิดคลิปไปจริงๆแล้วนะครับผมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ